ฮันแน่สงสัยฮุนเซนจะได้ปกครองเขมรกันแบบยาวๆนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาประกาศนะครับว่าให้คนเขมรทุกคนเนี่ยอย่าไปเชื่อกับสื่อต่างประเทศให้เชื่อเฉพาะสื่อภายในประเทศโดยเฉพาะสื่อจากทางรัฐบาลเท่านั้นป้องกันการแตกแยกระหว่างคนเขมรด้วยกันเองก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังถกเถียงกันเป็นอย่างมากคือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆนายฮุนเซนแกก็ไปโพสต์ข้อความเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวของแกนะครับประมาณว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีข่าวปลอมที่โจมตีรัฐบาลกัมพูชาออกมาบ่อยครั้งซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสื่อจากต่างประเทศซึ่งเป็นสื่อที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้และหลักๆมันก็จะเป็นพวกฝ่ายค้านนั่นแหละที่ชอบปล่อยข่าวเสียหายๆข่าวปลอมโจมตีประเทศกัมพูชา ซึ่งทางฝ่ายค้านเนี่ยก็มักจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ และมันก็เลยทำให้คนเขมรช่วงหลังๆดูเหมือนจะเชื่อกับสิ่งที่พวกฝ่ายค้านพูดว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าฮุนเซนเนี่ยต้องการจะครองอำนาจเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวหรือว่าเป็นเรื่องที่ว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาเราเป็นประเทศที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพเราเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนในสายตาของต่างประเทศซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ว่าประเทศของเราตอนนี้พัฒนากันไปถึงไหนแล้วตอนนี้ประเทศของเราเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆสนามบินแห่งใหม่ก็กำลังจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ซึ่งหวังว่าคนเขมรทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศจะไม่เชื่อกับคำหลอกลวงของพวกฝ่ายค้านรวมถึงสื่อจากต่างประเทศที่โจมตีรัฐบาลผมอยากจะขอให้ทุกๆคนนั้นจงรับฟังข่าวสารเฉพาะแค่สื่อภายในประเทศเท่านั้นโดยเฉพาะสื่อที่เป็นสื่อของทางรัฐบาล เพราะทุกคนจะได้ไม่ถูกปั่นหัวโดยชาวต่างชาติหรือพวกฝ่ายค้านแน่นอนสิ่งที่ผมทำแบบนี้ผมต้องการเพียงอย่างเดียวคือปกป้องคนเขมรทุกคนไม่ให้เกิดความขัดแย้งเราไม่มีสงครามภายในประเทศมาหลายสิบปีแล้วก็เพราะเราเชื่อมั่นในการปกครองของรัฐบาลเพราะฉะนั้นเราจะต้องมั่นใจกันต่อไปเราอย่าให้สื่อจากต่างประเทศนั้นทำให้เราต้องแตกแยกเพราะหากเราแตกแยกแม้แต่นิดมันจะเป็นช่องว่างที่ทำให้พวกฝ่ายค้านนั้นแข็งแกร่งขึ้นและในอนาคตมันอาจจะเกิดสงครามภายในประเทศได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับสมัยก่อนซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนายฮุนเซนก็ได้โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับแน่นอนหลังจากที่นายฮุนเซนโพสต์เอาไว้ใน Facebook คนเขมรก็โอ้โหแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีสื่อของเขมรเนี่ยหลายต่อหลายสื่อเอาข่าวนี้ไปแชร์กันยกใหญ่ซึ่งคนเขมรเขาให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากขนาดที่ว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นหลักหมื่นคนเลยนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพวกเขาจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากซึ่งหลักๆประเด็นที่พวกเขาเข้ามาคอมเมนต์ก็จะเป็นการถกเถียงกันนั่นแหละว่าสิ่งที่ฮุนเซนบอกเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นความจริงนะครับที่ประเทศเราอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะเป็นการปกครองของฮุนเซนนี่แหละถ้าหากไม่มีเขาเราก็คงจะไม่มีความสงบสุขภายในประเทศแต่บางคนก็เข้ามาบอกนะครับว่าที่นายฮุนเซนสามารถปกครองกัมพูชามาได้ณปัจจุบันนี้ ก็เพราะเขานี่แหละพยายามกดหัวคนเขมรเอาไว้ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเขานั่นแหละที่เป็นต้นเหตุในการทำให้คนเขมรหลายร้อยหลายพันคนนั้นต้องเสียชีวิตและก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องเสียดินแดนบางส่วนไปกับพวกเวียดนามถ้าไม่มีเขาเราก็คงจะไม่ต้องเสียดินแดนให้กับใคร ก็มีการออกมาถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นนี้กันยกใหญ่เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่า ว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าฮุนเซนตอนนี้คุณน่าจะเป็นบ้าไปแล้ว นี่มันยุคสมัยไหน จะให้รับฟังแต่ข่าวสารจากทางรัฐบาลเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฮุนเซนคุณนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าเขมรไม่ต้องไปอ้างเรื่องอื่นใด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อยากจะถามว่าใครที่เป็นคนเซ็นยกแผ่นดินของเราให้กับพวกเวียดนาม เพื่อที่จะรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกฝ่ายค้านใช้สื่อจากต่างประเทศมาโจมตีความมั่นคงของกัมพูเชีย หลักๆมุกของพวกเขาก็จะเดิมๆ ปล่อยข่าวปลอมออกมาปั่นให้คนเขมรนั้นเข้าใจผิด และทำให้คนเขมรนั้นไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ซึ่งสิ่งที่น่ากังวลและน่าตกใจก็คือ มีประชาชนหลายต่อหลายคนที่ดันไปเชื่อกับคำหลอกลวงของพวกฝ่ายค้าน และต้องการที่จะล้มล้างอำนาจของรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้พวกฝ่ายค้านที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย มันก็เป็นแค่พวกสุนัขรับใช้ของชาวต่างชาติอีกที วันวันหนึ่งไม่เห็นจะทำอะไรนอกจากปล่อยข่าวสร้างความแตกแยกให้กับคนในชาติ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แต่ถ้าเราเสพข่าวอย่างเป็นกลางเราก็อาจจะเห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งจากสื่อต่างประเทศ ซึ่งถ้าหากเราเปิดใจเราก็อาจจะรู้ว่าพวกเขาคิดยังไง และเราจะได้นำสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุง เพื่อที่จะพัฒนาประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นทางสังคมทางเศรษฐกิจหรือว่าทางการเมือง ฮุนเซน คุณบอกว่าคุณให้ทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์และแยกแยะกับสิ่งที่ได้เห็นและข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อไหร่ฝ่ายค้านจะเลิกปล่อยข่าวปลอมโจมตีประเทศกัมพูชาสักที บอกอยู่ว่าอยากให้ประเทศนั้นเจริญก้าวหน้าและเกิดความสงบสุขภายในประเทศ แต่สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันตรงกันข้ามอย่างชัดเจน แบบนี้มันคือการไม่ยอมให้ประเทศนั้นพัฒนา และต้องการทำให้ประเทศชาตินั้นแตกแยก พยายามทำให้คนในประเทศนั้นเข้าใจผิดเกี่ยวกับรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในคำพูดของสมเด็จฮุนเซนเขาบอกว่า ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นอีกครั้ง ประชาชนชาวเขมรทุกคนจะต้องร่วมมือกันรักษาความสงบสุขของประเทศเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เราเคยผ่านอดีตที่เลวร้ายกันมาแล้ว ทุกคนคงจะจำกันได้ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม เราต้องไม่แตกแยกกัน เราจะต้องไม่สร้างความแตกแยกเพื่อไม่ให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอีก ก็เอาตัวอย่างคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกคอมเมนต์ก็มีเป็นหลักหมื่นเลยนะ แต่น้าก็เลือกเฉพาะคอมเมนต์ที่มันมีเหตุและผลเอามาอ่านให้กับทุกคนฟังกันนะครับ คืออยากจะบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะ 99.99% มันเป็น AI นะ แล้วก็จะออกมาอวยฮุนเซนโน่นนี่นั่นนะครับ ประมาณว่าอยากให้ฮุนเซนเนี่ยปกครองเขมรไปตลอด เราสนับสนุนรัฐบาล เราจะต้องไม่แตกแยก เราจะต้องรักกันเข้าไว้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการส่งสติกเกอร์ดอกไม้อะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ คือดูก็รู้ว่าแม่งเป็น AI ซึ่งสำหรับไอ้เรื่องที่ว่าฮุนเซนต้องการให้คนเขมรทุกคนเนี่ยเสพข่าวเฉพาะข่าวจากทางรัฐบาล ในฐานะที่น้าเป็นคนไทยเนี่ยน้าก็สนับสนุนนะครับน้าก็อยากให้คนเขมรทุกคนอย่าไปเชื่อกับสื่อต่างประเทศอะไรมากมาย เชื่อเฉพาะแค่สื่อภายในประเทศก็เพียงพอแล้ว โดยเฉพาะสื่อจากทางรัฐบาล เพราะจะได้อยู่กันแบบนี้ไปตลอดจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับแล้วนอกจากจะเสพข่าวภายในประเทศแล้วเนี่ยอย่าลืมภารกิจอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในแต่ละวันนะ คือต้องไปนั่งจ้องที่กำแพงวัดอังกอร์นะครับ ไปดูซิว่ากำแพงวัดอังกอร์เนี่ยมันมีอะไรที่คล้ายกับประเทศไทยบ้าง พอเจอเนี่ยก็อย่าลืมเอามาบอกนะครับว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ประเทศไทยคัดลอกมาจากกัมพูชา ส่วนสำหรับประชาชนชาวไทยแล้วเนี่ยคือเราข้ามจุดนี้กันมาแล้วนะครับไอ้จุดที่ว่าเราจะต้องเสพข่าวเฉพาะภายในประเทศเพราะตลอดระยะเวลา 10-20 ปีมาเนี่ยคือคนไทยมักจะเลือกเสพข่าวจากต่างประเทศเสียมากกว่านะ คือมันก็มีบางส่วนแหละที่ยังเสพข่าวจากสื่อภายในประเทศแต่สื่อภายในประเทศเนี่ยถ้าหากลงข่าวโมโมโซโซคนไทยก็ฉลาดพอที่จะไม่เชื่อนะครับซึ่งแตกต่างกับคนเขมรเป็นอย่างมากอยากจะให้เชื่ออะไรก็ออกข่าวมาแบบนั้นทั้งๆที่บางข่าวเนี่ยแม่งโคตรจะเหลือเชื่อก็ยังอุตส่าห์เชื่อกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นมันเคยมีช่วงหนึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยออกข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าวัดอังกอร์มีนักท่องเที่ยววันละ1ล้านคนตลอด1เดือนที่ผ่านมา คือไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยคิดอะไรอยู่มาออกข่าวแบบนี้และที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นคือคนเขมรแม่งเชื่อกันทั้งประเทศจริงๆถ้าพวกเขาลองคิดสักนิดหนึ่งคนระดับ1ล้านคนเนี่ยถ้าไปเที่ยวที่วัดอังกอร์ทีเดียวเนี่ยโอ้โหรับรองว่าเดินกันไม่ได้นะครับแถมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งขนาดคนไม่ค่อยเยอะเนี่ยห้องน้ำห้องท่ายังเข้ากันไม่พอนะครับและคนระดับล้านคนเนี่ยก็คิดเอาเองก็แล้วกันถ้าไม่มีห้องน้ำให้ขี้เยี่ยวเนี่ยมันจะเละเทะสักแค่ไหน ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของไอ้น้าหัวงอกแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและ สวีดัสครับ